โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หกพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย เสียชีวิตอีก สี่สิบเอ็ด ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หกพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย ผู้ป่วยสะสม สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม สี่ล้านสี่แสนหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ราย หายป่วยกลับบ้าน เจ็ดพันเก้าสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ ราย